ช่วยผู้หญิงทำความสะอาดบ้านนะคะ ก่อนที่ผู้ชายจะมาโอ้เดี๋ยวก่อนนะพี่ พี่เอาหัวโขกประตูขนาดนั้นหัวไม่โนหรอ โคตรโหดนะคะ เก็บขยะก่อนเลยค่ะ นี่เลยแอปเปิลปลาเน่าปลาเน่าทำไมไม่ทิ้งคะเหม็นจะตายนะต่อไปนะคะ แมวเน่าตัวนี้ทำอะไรอะเดี๋ยวก่อนเปิดห้องน้ำก่อนนะคะ เอาแมวไปอาบน้ำก่อนเลยอายผู้ชายแย่เลยอะเดี๋ยวผู้ชายเข้ามาโอเคอาบแล้วอาบปุ๊บแมวเป็นตัวสีขาวเลยนะคะ สงสัยจะสกปรกจัดอะเจ๊ถูพื้นก่อนเลยค่ะโอ้ยทำไมผนังมันแตกกันแบบนั้นล่ะอ่ะมีค้อนอยู่ค่ะ ทุบไปเลยปึ้งนี่ค่ะ ซ่อมโถส้วมก่อน เดี๋ยวผู้ชายเข้ามานะคะ น้ำกระชอกกระเด็นผู้ชายเปียกอีก <laughs> ชีวิตนะคะอาฉีดกระจกก่อนเลยหน้าต่างนะคะแล้วก่อนเอาผ้าถูค่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่อยากยงอยากใยนะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ไรปุ๊บปั่นจากแก้แมงมุมก่อนค่ะ เดี๋ยวแมงมุมกัดผู้ชาย ผู้ชายร้องไห้เอาแวเลย เดี๋ยวผู้ชายบอกเลิกนะคะไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งนะกระปุกหมูเอาวางนี้ค่ะ ทุบปึ้งนี่ ติดกระเบื้องทองคำไปเลยธรรมดาที่ไหนล่ะคะไปนะคะ จัดชั้นหนังสือให้เรียบร้อยก่อนเลย เดี๋ยวผู้ชายหาว่าเราเป็นคนไม่เรียบร้อยอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี้เลยแต่งตัวปิงนะคะ เปิดเลยค่ะผู้ชายหัวยาว ทำไมผู้ชายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โห จะต้องใช้สายตาส่องขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เราคบหุ่นยนต์หรือว่าคบคนปกติวะเนี่ย เดี๋ยวคุณตาไปกระโดดอะไรอยู่ข้างนอก <laughs> นี่สามีฉันเป็นหมาป่าหรือเปล่าคะเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องช่วยยายก่อนเลยนะคะ ซ่อมโถขี้ก่อนเลย เป็นโถขี้ทองคำนะคะอ่ะปึ๊บนี้เลย แล้วคุณยายเขาไปแช่ทำไมคะ น้ำหนาวจะตาย นี่เลยอ่ะ เอาดอกกุหลาบนะคะ มาใส่ในอ่างน้ำให้หอมๆก่อนเลย ซ่อมฝ้าเพดานก่อนนะคะอ่ะติดอันนี้ก่อนเลยทีวีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจับคุณตาเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ นี่เลยอย่าเพิ่งวิ่ง เอาคุณตามาเป็นคนรับใช้เรานะคะ ตอนนี้เรารวยแล้ว นี่เลยค่ะ คุณยายเปลี่ยนทรงหน่อยเป็นไงทรงซ้อทรงผู้ดี มีฐานะมีอันจะกินขึ้นมาทันทีเลย นี่เลย อยากย้ายเป็นทองคำนะคะ ธรรมดาที่ไหนแล้ว ชื่อผู้ชายหล่อเพื่อไปเดทนะคะทำให้เขาหล่อหน่อยโอ้โหสภาพแบบนี้ สาวคงวิ่งหนีป่าลาบไปได้เลย <laughs> ถ้าหล่อแบบในป้ายก็คงจะดีนะคะ มาเดี๋ยวเราจะทำให้หล่อแบบในป้ายเลยนะคะ พี่ออกกำลังกายหน่อยฮึบเลยฮึบนะคะ อึดใจนิดนึงนะคะเหนื่อยหน่อยอ่ะตัดหนวดสักหน่อยโกนคาวบืบบืบไปเลยค่ะ ต่อยหน้าปึ๊บปึ๊บไปเข้าที่หน่อยค่ะโบท็อกไม่ต้องฉีดนะคะ ประหยัดตังค์นะคะ เก็บตังค์ไปเลี้ยงข้าวสาวดีกว่าเอาตัดเบิบนี่ไม่ต้องซื้อชุดนะคะ ตัดชุดในกระดาษมาเลยเป็นยังไงแป๊บหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวก่อนกดผิดเดี๋ยวสาวเหม็นขี้เต่าผมขอโทษครับกดผิดเดี๋ยวเราจะต้องอาบน้ำให้พ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะคะไปเลยปึ๊บนี่รอสักครู่นะจ๊ะน้องนี่โอ้อาบน้ำไวมาก นี่พี่วิ่งผ่านน้ำเป้าคะนี่แหละใส่ชุดใหม่เลย เอาเขามาติดเป็นผมนะคะนี่เลยถังขยะเหลืออันหนึ่งฮะหมดยางสำรวจนะคะอันได้ละมาพร้อมน้องสาวพี่พร้อมที่จะพาน้องไปเดทแล้วครับผม เราจะมาให้พวกเขานะคะได้พบกันโอ้ราพันเซลราพันใจ โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเอาเถาวัลย์นะคะปึ๊บนี่เลย แล้วก็ไม่ฟาดนะคะ มาต่อกันไปเลยค่ะ นี่เลยสายสะพายนะคะ เจ้าชายของเราเป็นมิสทิฟฟานี่ป่ะคะ มีสายสะพายมีมงกุฎด้วยอ่ะไม่ใช่แป๊บหนึ่งอ่ะขอทำลายปุ๊บทุ่มนี่เลยค่ะให้หมายืนนะคะหมาจะได้สูงๆนะฮะต่อไปอะไรอีกล่ะอันนี้ห้องเจ๊เขามีอะไรผ้าม่านนะคะเอามาต่อกันเลยค่ะนี่เลยเอาผ้าม่านมาต่อนะคะแล้วก็อ๋อหางม้าเอาหางม้ามาต่อเลยได้เปล่าปุ๊บอ่ะปุ๊บอ่ะต่อไม่ได้อีกตึ๊บอ่ะต่อได้แล้วค่ะยื่นมือถึงกันยังคะยังไม่ถึงอีกอ่ะอ๋อนี่ไงผมนะคะเอาผมมาต่อเลยนี้เลยเป็นอีคิวซังนี่เลยค่ะอ่ะได้ยังได้ยังคะได้ยังคะผ่านเรียบร้อยถึงเจ้าชายจะหัวร้อนแต่ฉันก็ยังรักนะคะเพราะเขาหล่อทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขและสุขภาพที่แข็งแรงนะคะดูเหมือนว่าจะไม่สบายทั้งบ้านเลยอ่ะนี่เลยค่ะเอาเงินมาอัปเกรดอาหารก่อนอัปเกรดพื้นนะฮะอัปเกรดคุณลุงก่อนปุ๊บนี้เลยแล้วก็เอาเวลาค่ะปุ๊บนี่ทำให้คุณตานะคะออกกำลังกายกล้ามใหญ่นะฮะ รับเกรดน้องหมาก่อนเลยปุ๊บน้องหมาฝาดบ้านน้องหมาจ๋าไปหาเงินหน่อยจ้านี่เลยใช้หมาไปหาเงินนะคะเป็นหมาที่แสนดีมีพระคุณต่อบ้านหลังนี้นะคะขอบใจมากเลยเจ้าหมาน้อยฉันจะไม่ลืมเธอเลยเอาเงินให้น้องสาวคนนี้ปุ๊บนี่เลยแล้วก็เอานี่เลยปุ๊บก่อนนะคุณยายเราต้องเอาเงินหรือว่าเวลาเอาเวลาไปเลยค่ะนี่เลยคุณยายทำอาชีพอะไรนะเป็นบาร์โฮสนะคะเลิศเกินนะคะเอามาอัปเกรดประตูนี้เลยค่ะสุขภาพดีมีเงินสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นไปด้วยโอ้ยตายแล้วอีสามีคนนี้งานบ้านมันก็ไม่ทำลูกก็ร้องอ่ะแล้วทำไมเจ๊ไม่ทำคะโอ้รอแต่ผู้ชายเนาะโอ้ตายแล้วตายแล้วโอเคมาทำให้เธออารมณ์ดีก่อนนะคะอารมณ์ดีละรำคาญนะคะมันจะได้ไม่ต้องงกนะคะทำให้อีผู้หญิงคนนี้มันนิสัยดีอารมณ์ดีก่อนดีล้างจานเลยค่ะล้างจานอย่าอาจารย์ไปล้างค่ะเป็นผู้ชายที่ดีมากเป็นผู้ชายที่แบบต้องงมเข็มในมหาสมุทรกว่าจะเจอผู้ชายแบบนี้บอกเลยดูดิขยงขยะแกก็เอาไปทิ้งให้นะคะอ่ะซ่อมไฟนี้พี่เขาปีนไปเลยค่ะ <laughs> ปีนเป็นทาซานเลยนะคะโอ้ลูกก่อนเลยจะได้ไม่น่าขู่นะคะโอเอจ้าลูกจ๋าอย่าร้องนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะหาไม้ฟาดก่อนเปิดบ้านอ่ะฟาดบ้านก่อนพี่สู้ๆนะคะถ้าทนไม่ไหวก็หาเมียใหม่นะคะ ฉันคิดว่าพี่หาเมียได้ดีกว่านี้หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะจ๊ะอะไร เป็นผู้ชายที่แสนดีมีคุณภาพมีคุณธรรมนะคะเลิศไปเลยฮึบเล่ฮึบนี่เดือนนี้นะครับผมจะต้องลดน้ำหนัก50โลให้ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่มันเกินไปนะฮะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเปิดทีวีนะคะ มีน้องสาวอยู่นี่ค่ะเอาน้องสาวผู้บ่าวนะคะมาถ่วงน้ำหนักเลยลดเกินเอาแอร์มาถ่วงน้ำหนักด้วยนะคะอันนี้อะไรน้องหมาน้องหมาช่วยด้วยนะคะเอาดัมเบลปุ๊บนี่รับรองว่าพี่ลดได้ไวแน่นอนค่ะถ้าแบบนี้ยังไม่พอเอาทีวีมาถ่วงเลยค่ะได้เปล่าปุ๊บนี่โอ้โหสุดยอดค่ะร่างกายกำยำอะไรผ้าคีริ้วเอาผ้าคีริ้วมาถ่วงค่ะโอ้โหมันหนักไหมเนี่ยนี่เฮ้ยหนักอยู่นะคะ ทุบเพดานนี้เอาทองคำแท่งทองคำแท่งก็หนักเวอร์นะคะอันนี้เลยโต๊ะวางทีวีค่ะยังไม่พออีกเปิดหน้าต่างก่อนนี่เลยค่ะ นี่เลยฟึบลดต้นแตงโม ขึ้นละนี่เลยเอามาถ่วงอีกนี่ยังไม่พอใช่ไหมคุณลุงค่ะขอยืมตัวหน่อยค่ะนี่เลยถ่วงยังไม่พอนี้เป็นงาหุ่นดีหล่อเวอร์เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยแต่ของในบ้านพังเสียหายหมดแล้วนะคะคุ้มกันไหมเนี่ยช่วยคนแคระให้ปลอมตัวเป็นเจ้าชายนะคะโอ้ตายแล้วอีเจคนนี้มาเคาะประตูไม่รู้เรื่องเลยเคาะผิดบ้านเปล่าคะโอเคนี่เลยปุ๊บอัปเกรดก่อนนะคะอัปเกรดทุกอย่างอัปเกรดเตียงด้วยแล้วก็อัปเกรดนี่พื้นนะฮะอัปเกรดรองเท้าให้คนแคระยืนนะคะเขาจะได้สูงไง feel แบบสูงๆนะคะผู้ชายสูงๆนี้เลยใส่เสื้อคลุมนะคะปิดบังใบหน้าเช็ดหน้าก่อนเลยปุ๊บนี่หุยผ้าพิเศษนะเช็ดหน้าปุ๊บรอบปุ๊บเลยอะนี่เลยค่ะเปลี่ยนนี่ค่ะเปลี่ยนนะฮะแล้วก็อะไรเปลี่ยนข้างนอกด้วยให้เป็นแบบว่าบ้านเมืองรวมสมบูรณ์อะไรงี้นะฮะต่อไปอันที่สองอ๋ออะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็นดาบนะคะเปลี่ยนเป็นดาบนี่เลยเท่สุดๆนะคะผู้ชายคนนี้ฟันดาบเก่งพร้อมเจอเจ้าชายหรือยังจ๊ะแม่สาวน้อยปุ๊บนี่ตกหลุมรักกันเลยตายแล้วดูไม่ออกหรือไงอ่ะช่วยเขาดูแลลูกแกะนะคะโอ้โหทำไมลูกแกะมันเยอะขนาดนี้นะคะโอ้ซ้อนกันเป็นยวงเลยนะคะคุณลุงอุ้มก่อนนะฮะนี่เลยอุ้มไป2ตัวนะคะเลี้ยงเหมือนลูกเลยเนาะนี่เลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ละนี่มันแกะย่างชัดๆนะคะให้หมาวิ่งไล่ไปเลยโอ้โหสงสารน้องแกะนะฮะเอาใส่คอกก่อนเลยไม่รู้ใส่ได้กี่คอกค่ะได้หมดปะได้หมดปะไม่ได้หมดอีกแล้วแป๊บนึงนะเปิดประตูมาคุณยายครับไม่มีอะไรทำใช่ไหมคุณยายมาเลี้ยงแกะหน่อยค่ะอันนี้อะไรต่อไปตัวสุดท้ายทำอะไรล่ะพื้นตรงนี้นะคะเอาตุ่นนะคะตุ่นพี่ตุ่นช่วยหน่อยค่ะเขาชื่อตุ่นป่ะไม่รู้โอเคช่วยกันเลี้ยงนะคะแกะ ช่วยชายคนนี้ปลอมตัวนะคะอุ้ยตายแล้วตำรวจตามจับนะคะคดีอะไรก็ไม่รู้พรากผู้เยาว์หรือเปล่านะโอเคแป๊บนึงนะเอากรรไกรมาตัดขนหมาไปเลยสงสารหมาจังเลยอะเอามาทำอะไรปุ๊บอุ้ยยังมาทำเป็นผมเดี๋ยวผมขนหมาเลิศเกินต่อไปนะคะเอาผ้าม่านมาทำเป็นชุดไปเลยโห โคตรสวยนะคะเอาไปขายต่อนี่ได้ราคาดีนะคะผ้าม่านซื้อมา20ขายต่อ350นะฮะเลิศต่อไปแต่งหน้าก่อนเลยค่ะให้เป็นผู้หญิงมากขึ้นนะฮะใส่รองเท้าเดี๋ยวก่อนนะขนค่ะทำไงล่ะครับคุณพี่ขนค่ะทำไงก่อนนะเอาแป๊บหนึ่งใส่ถุงน่องใส่เรียบร้อยนะคะอ่ะปลอกคอหมาใส่เดี๋ยวเพื่ออะไรอ่ะเอาปลอกคอมาใส่ทำไมคะอยากเป็นหมาแหละมั้งเอ้ยตำรวจมาแล้วพี่ ว่าไงคะ ไม่รู้ค่ะฉันไม่เห็นนะคะคนในรูปนะคะ โอ้ตายแล้วเราจะหนีไปยังไงเนี่ยคุณผู้ชมแบบนี้นะคะแบบนี้มันต้องใช้กุญแจใช่ป่ะเอากุญแจของตารุงคนนี้เลยค่ะไขไปเลยนี่เรียบร้อยหนึ่งชั้นต่อมานะคะอะไรอีกล่ะกดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บนี่หยุดไฟฟ้าก่อนนะคะเดี๋ยวโดนช็อตตายตรงนี้มีกระดาษอยู่รหัสนะคะเราไม่ต้องจำให้ปวดกระบาลค่ะให้พี่เขากดไปเลยเราไม่ต้องไปกดให้ปวดกระบาลนะคะต่อมานะคะรหัสเราต้องกด100ครั้งมันจะช้าไปนกจ๋าช่วยกดหน่อยนี้เลยนกหัวฟาดนะคะน้องช่วยได้ดีมากเลยต่อไปนะคะอะไรล่ะสแกนใบหน้าหรอแป๊บหนึ่งนี้เลยค่ะเปิ๊บปลอมตัวไปเลย ปลอมตัวเป็นประธานบริษัทนะคะเราจะต้องละลายด้วยไฟ ละลายด้วยไฟโลกันค่ะละลายไปเลยค่ะ1แมตช์นะฮะอ่ะตรงนี้นะคะใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ใจนะคะชาร์จไปเหรอนี่ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเอาระเบิดตรงรถก่อนนะฮะเราคือนักสู้นักสืบนะคะเดี๋ยวก่อนทำไมประตูกูเปิดไม่ได้ได้ละไดนาไมต์นะคะฝากกูจะกดได้โทรศัพท์กูจะพังแล้วเนี่ยระเบิดไปเลยอ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมกูลอยเป็นผีไปแล้วล่ะช่วยเธอไล่ผีด้วยขนมนะคะตายแล้วภูตผีปีศาจมาจากไหนล่ะคะกูโดนทำของใส่หรือเปล่าคะอันนี้เลยผ้าห่มที่นอนนะคะกลายเป็นผีตอนนี้หายไปละอันนี้เลยจัดการค่ะผีไฟนะฮะแต่ก่อนผีมัมมี่ก็มานะคะน้องมาจากไหนกันนะเนี่ยซอมบี้นะคะโอ้โหมึงขุดฝ้ากูพื้นพังไปหมดเลยนะคะเสียตังค์ซ่อมอีกจะเก็บตังค์ไว้กินหมูกระทะสักหน่อยแต่ก่อนนะทำไมเสื้อฉันมันแปลกๆคะอย่าบอกนะผีสิงเสื้อฉันนี้เลยเสื้อแจ็คเก็ตตัวโปรดฉันด้วยนะคะไว้กันแดดนะฮะอันนี้รูปเดี๋ยวก่อนผีมันมาจากรูปนี้เลยปราบเลยค่ะจบยังคะยังไม่หมดหรอกเลยตัวสุดท้ายนะคะอยู่ไหนล่ะเรียบร้อยค่ะมาผีดูดเลือดนะคะปึ๊บนี่เลยจัดการมันค่ะสิ่งที่หัวร้อนที่สุดไม่ใช่เจอผีนะคะกูกดไม่ติดค่ะ